ค่ะแล้วก็สำหรับ EP นี้เนาะ EP ที่ 17 ที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเสวนากันในเรื่อง ของเบาหวานกับมะเร็งนะคะโดยพันเอกนายผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ไนยรัตน์ประสงค์สุขนะคะ จะเป็นอย่างไรเรามารับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ ก็
อาจารย์ได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินชัดครับได้ยินชัดไหมครับ
ได้ยินชัดค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์คือทราบว่าอาจารย์งานยุ่งมากติดภารกิจมาเยอะมากค่ะแต่ว่าอาจารย์ก็ยังแบบว่าเจียดเวลามาให้เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
ด้วยความยินดีครับก็ขอขอบพระคุณทางสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็โครงการเบาหวานสัญจรออนไลน์นะครับที่เชิญให้มา พูดแล้วกันเนาะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง เบาหวานแล้วก็มะเร็งนะครับ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะ
ก็ ครับก็หลายคนหลายอาจารย์ทุกท่านก็ครับที่ติดตามหรือว่าเป็น ในแง่ของวงการเบาหวานเนาะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานก็คือที่เราแบบฮอตฮิตกันใหญ่ๆใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องโรคหัวใจภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือดใช่ไหมครับแล้วก็อย่างเช่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคหัวใจนะครับแต่รู้หรือไม่ครับว่าในแง่ของเรื่องความสัมพันธ์ที่เราบังเอิญเจอนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยก็เป็นอันนึงเหมือนกันเนาะที่คนไข้เบาหวานเนี่ยถ้าเราคุมไม่ดีนะก็มีโอกาสเหมือนกันแหละนะครับที่จะเป็นโรคมะเร็งนะครับเดี๋ยววันนี้ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะแชร์สไลด์ร่วมด้วยนะครับ อันนี้เห็นสไลด์นะครับ ไม่ทราบเห็นสไลด์ไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะครับโอเคครับก็เรื่องของเบาหวานกับมะเร็งครับเราก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความเขาเรียกว่าวนเป็นวงลูปนะครับเรื่องเบาหวานเนาะเบาหวานส่วนใหญ่จากข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือจะเป็นเบาหวานชนิดที่2นะครับแล้วก็แน่นอนครับเมื่อเรามาลิงก์คำว่ามะเร็งเนี่ยดูซิว่ามีจุดเชื่อมต่อกันไหมนะครับจากรูปเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแล้วเราเป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะแล้ว คนคนนั้นเนี่ยมีภาวะอ้วนเนาะ ไม่ออกกำลังกายนะหรือมีภาวะที่ตาม วิดีโอเมื่อกี้นี้เลยนะเป็นภาวะเนยนิ่งนะครับแล้วก็ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับตามสไลด์เมื่อกี้นี้เลยที่อาจารย์อ้ายอาจารย์วันนี้ได้ พูดไปแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เนี่ยลิงก์กันระหว่างเบาหวานที่คุมไม่ดีพูดง่ายๆคือคุมไม่ดีเนาะมีภาวะอ้วนไม่ออกกำลังกายทานอาหารไม่มีประโยชน์น้ำตาลแบบโอ้โหขึ้นไปเลยเนี่ยพบว่าเนี่ยวงกลมตรงกลางนะครับมันมีส่วนจอยนะคือมีส่วนที่จะร่วมที่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลทั่วโลกเลยนะครับที่เรามีการติดตามกันมาเนาะว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็มาติดตามตามคลินิกเรื่องเบาหวานเนี่ยปรากฏว่าติดตามไปสักระยะหนึ่ง เจอของแถมมาก็คือมะเร็งนั่นเองนะครับที่เราก็คงจะงงแหละเอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไงในเมื่อส่วนใหญ่มะเร็งตามรูปที่เราเห็นตามการ์ตูนเมื่อกี้เนี่ยก็มักจะเกี่ยวกับหลอดเลือดเนาะอันนี้มันก็ตรงไปตรงมาหลอดเลือดตรงหัวใจแล้วก็โดยตรงเลยมันมีการแบบว่าอุดตันก็ทำให้เป็นในแง่ของเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นที่สมองก็กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เอ๊ะแล้วมะเร็งมันจะลิงก์กันได้ยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เขาก็ถามว่าอุบัติการณ์ที่เขาเจอเนี่ยตามในคลินิกที่มาติดตามการรักษาเนี่ยอันนี้แบ่งในรูปนี้จะเจอว่าอุบัติการณ์ในกลุ่มคนไข้เบาหวานเนี่ยเจอเหมือนกันนะที่จะเกิดมะเร็งนะครับก็มันเป็นความบังเอิญนะที่แบบเก็บข้อมูลแล้วเจอเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลทั่วโลกเลยนะครับก็ในเรามาดูในบาร์ด้านบนก่อนเนาะบ้านด้านบนเนี่ยเอาเฉพาะเบาหวานอย่างเดียวเนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลทั่วโลกเนาะตามแถบสีต่างๆก็คือตาม คนไข้หรือคนไข้เบาหวานตามภูมิภาคต่างๆนั่นเองนะครับเราก็ไม่ให้เสียเวลาครับเรามาดูบ้านเราแถบบ้านเราเนอะก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนอะ Southeast Asia นะครับตามที่เป็นไฮไลท์สีส้มนะ bar chart ด้านบนอันแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานอย่างเดียวนะเราเจอว่ากลุ่มนี้จะมีมะเร็งนะครับที่โผล่ขึ้นมาได้ในระหว่างทางที่เรามาติดตามกับคุณหมอเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยโดยทั่วโลกเนี่ยเจอกันประมาณสักประมาณ200,000 เคสนะครับแล้วถ้ามีน้ำหนักเกินก็เจอเฉลี่ยใกล้ๆเคียงกันเลยแหละนะมีอันนี้โผล่ขึ้นมาด้วยเนาะแล้วก็ทำอะไรนะเป็นเบาหวานด้วยน้ำหนักเกินด้วยตัวเลขก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเลขที่เจอโดยบังเอิญนะจากการที่มาติดตามกับคุณหมออย่างประจำแล้วก็เก็บข้อมูลตรงนี้เนาะก็เลยทำให้เราคิดว่าอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะมีคำอธิบายได้นะว่าทำไมเนี่ยคนไข้เป็นเบาหวานเนี่ยถึงมามีจุดเชื่อมต่อหรือเกี่ยวโยงกับภาวะที่เป็นมะเร็งนะครับอันนี้ตามอุบัติการณ์ที่เราบังเอิญเจอนะครับก็พยายามมีคำอธิบายนะก็คำอธิบายที่เจอก็คือตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตารางแสดงให้เห็นถึงกลไกนะว่าทำไมเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วมันเกิดมะเร็งได้ยังไงมันไปเกี่ยวกันยังไงมันไม่เห็นจะเกี่ยวกับหลอดเลือดอะไรกันเท่าไหร่เลยนะครับจริงๆในแง่ของการหลอดเลือดเนี่ยมันก็เกี่ยวกันบ้างนะครับเช่นเรามาดูด้านบนเนอะก็คือโอกาสการเกิดเช่นในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเรายิ่งเรารับประทานอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์หรือแบบเป็นพวกจังฟู้ดต่างๆนานาเนี่ยนะครับเราก็จะเกิดมีภาวะอ้วนเนาะเวลาอ้วนเนี่ยก็กินไขมันใช่ไหมครับไขมันเยอะใช่ไหมครับไขมันเยอะไขมันรอบเอวเยอะอย่างเงี้ยครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเวลาไขมันเยอะๆเนี่ยมันก็มักจะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วล่ะว่าตัวอินซูลินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะที่จะช่วยกำราบน้ำตาลในเลือดของเรานะฮะทีนี้เมื่อมีภาวะอ้วนมีภาวะดื้ออินซูลินทำให้น้ำตาลในเลือดสูงตามที่สีชมพูตรงกลางเนาะเวลาน้ำตาลในเลือดสูงทำยังไงครับก็กลไกเกือบคล้ายๆกับพวกที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าหลอดเลือดหัวใจนั่นแหละก็คือมันก็จะเกิดการอักเสบเวลาน้ำตาลในเลือดสูงนะมันจะมีสารที่เรียกว่าเป็นสารอนุมูลอิสระเยอะนะหรือว่าเป็น oxidative stress นะครับเราดูในรูปนะจากกรอบสีชมพูเนี่ยมันก็จะชิฟมาทางด้านสีเขียวเนี่ยเวลามีน้ำตาลในเลือดสูงเยอะๆคุมไม่ดีอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้มีร่างกายเนี่ยมีสารอักเสบสูงมากเลยนะครับสารอักเสบอันนี้ก็คือถ้าชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า ROS นะก็คือเอาว่าแปลว่าเป็นสารอนุมูลอิสระนั่นเองเนาะ เวลาสารอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยหลั่งมาเยอะมากๆนะครับมันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีการอักเสบนะเซลล์ต่างๆก็จะมีการอักเสบเวลามีการอักเสบปุ๊บกลไกของร่างกายมันก็จะทำให้แบ่งตัวอย่างรวดเร็วมากๆเนอะจากเดิมทีเซลล์มันมีแค่2เซลล์มันอาจจะแบ่งเป็น8เซลล์16เซลล์28เซลล์ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วยิ่งถ้าคุมน้ำตาลได้ไม่ดีมากๆมันก็จะเป็นการกระตุ้นการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นร่างกายก็มีการอักเสบมากขึ้นเซลล์มันก็คือถูกแบ่งตัวมากขึ้นมากขึ้นก็เลยกลายจาก1เซลล์ก็กลายเป็นก้อนมะเร็งขึ้นมาได้นะครับส่วนอีกหนึ่งอันเนาะที่อธิบายว่าเกี่ยวกันด้วยเหมือนกันเนาะนอกจากน้ำตาลสูงทำให้สารอักเสบในร่างกายเยอะแล้วเนี่ยฝั่งขวามือเนาะชิดมาทางแถบสีน้ำเงินนะครับเวลามีน้ำตาลในเลือดสูงมันก็ทำให้มีภาวะร่างกายก็พยายามที่จะจัดการกับน้ำตาลใช่ไหมครับมันก็จะหลั่งอินซูลินเยอะเพิ่มขึ้นมานั่นเองเนาะเวลาหลั่งอินซูลินเยอะเนี่ยมันมักจะไปกระตุ้นนะสารในร่างกายอันหนึ่งนะที่ชื่อว่า insulin growth factor นั้นแปลไทยแปลว่าเป็นสารที่มันจะกระตุ้นทำให้เซลล์มันแบ่งตัวได้เนาะดังนั้นก็เลยทำให้มีการกระตุ้นแบ่งตัวของเซลล์เยอะมากขึ้นควบคู่ไปกับ การอีกกลไกหนึ่งทางด้านซ้ายมือก็คือการอักเสบก็กระตุ้นเซลล์อินซูลินเยอะๆมันก็กระตุ้นทำให้มีการหลั่ง growth hormone โทษทีครับเป็น factor ของการเจริญเติบโตของเซลล์เยอะมากขึ้นก็เลย double action เลยนะเลยทำให้เซลล์เนี่ยมันแบ่งตัวเยอะขึ้นก็เลยกลายเป็นก้อนมะเร็งในที่สุดนะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะว่าทำไมเนี่ยคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะฮะแล้วหรือมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงแล้วคุมไม่ดีเนี่ยนะมีโอกาสเหมือนกันแหละนะที่จะเกิดเป็นมะเร็งนะครับอันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะว่าเขาพยายามอธิบายว่าทำไมเนี่ยเบาหวานถึงเกี่ยวข้องกับมะเร็งนะครับอันนี้ก็เป็นกลไกเนาะทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็มาสำรวจและอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมะเร็งอะไรมันเกี่ยวข้องกันบ้างไหมนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นการตรวจเจอนะครับมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องเป็นตามนี้นะครับอันนี้มันไม่ใช่เนาะมันเป็นตัวเลขที่เขาเจอกันทั่วโลกพอหลังจากที่มีข้อสงสัยแล้วปุ๊บก็มีการเก็บอย่างละเอียดแล้วนะจากกราฟนี้เนี่ยก็คืออุบัติการณ์การเกิดมะเร็งในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะครับเทียบกับคนไข้ที่ไม่เป็นเบาหวานเนาะก็พบว่าอุบัติการณ์สูงสุดที่เจอนะในอุบัติการณ์ทั่วโลกเนี่ยคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีความเสี่ยงเหมือนกันเนาะที่จะเจอเป็นมะเร็งตับเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยประมาณเกือบ2เท่าตัวเลขง่ายๆเนาะก็คือถ้าตัวเลขเป๊ะๆเลยก็คือ 1.97 เท่านะฮะแต่ว่าถ้าง่ายๆก็ตีซะ2เท่าแหละมีโอกาสเป็นมะเร็งตับ2เท่านะครับส่วนรองลงมาที่เจอนะครับจากข้อมูลก็มะเร็งตับอ่อนนะประมาณ 1.85 เท่าเมื่อเทียบกับคนไข้ที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะฮะแล้วก็รองลงมาก็เป็นมะเร็ง ที่ลำไส้ใหญ่ 1.4 เท่าเนาะแล้วก็มะเร็งอื่นๆมีอะไรบ้างที่มีโอกาสเป็นเนาะเช่นมะเร็งเต้านมนะตามรูปทางขวามือนะครับมะเร็งเต้านมเนาะมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วก็มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับซึ่งแถบขวามือตามรูปการ์ตูนเนี่ยมันมักจะลิงก์กับภาวะอ้วนด้วยนะฮะก็คือมีไขมันเยอะนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อว่าเป็นภาวะเบาหวานด้วยหรืออ้วนด้วยเนี่ยมันจะยิ่งส่งเสริมนะทำให้เกิดมะเร็งต่างๆได้มากขึ้นเนาะตามกลไกที่ได้นำเสนอไปในสไลด์เมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าพอเห็นสไลด์นี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะไม่ว่าทุกคนจะเป็นเบาหวานจะต้องเป็นตามนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วยนะยิ่งถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดเยอะขึ้นได้นะครับ เช่นมะเร็งตับเนาะถ้าเราเป็นเบาหวานด้วยนะยิ่งดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะฮะมันยิ่งทำให้เบาหวานคุมไม่ได้นะแล้วตัวแอลกอฮอล์เองก็ไปกระตุ้นทำให้ตับมันมีความผิดปกติก็จะทำให้แบ่งตัวได้เร็วขึ้นนะดังนั้นเนี่ยมันก็คือขึ้นกับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรารู้ว่าเราเป็นเบาหวานแล้วมีทฤษฎีในการลิงก์กับตรงนี้เพิ่มขึ้นในเรื่องของการเกิดมะเร็งเนี่ยเราควรจะต้องดูแลนะครับจัดการป้องกันไม่ให้เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เจอในทั่วโลกนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันบ้างนะครับทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเราเจอตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับพอเรารู้ว่าเป็นเบาหวานบางทีในเราในแง่ของกรรมพันธุ์หรือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย การที่จะป้องกันหรือชะลอไม่ให้มีความลิงก์กันระหว่างมะเร็งกับเบาหวานเนี่ยเราจะทำยังไงก็ตามปกติเลยครับเราก็ต้องดูแลรักษาเรื่องเบาหวานให้ดีๆเนาะเมื่อรักษาน้ำตาลดีๆตามกลไกตาม ในแง่ของกลไกการเกิดเมื่อกี้ในสองสไลด์ที่แล้วเนี่ยถ้าเราคุมน้ำตาลได้ดีเนี่ยร่างกายก็จะไม่เกิดการอักเสบใช่ไหมครับอินซูลินก็หลั่งไม่เยอะในร่างกายมันก็จะไม่ไปกระตุ้นสารที่ทำให้กระตุ้นให้เซลล์มันแบ่งตัวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเราไม่ต้องตกใจเนาะเราเป็นเบาหวานแล้วเราทำหน้าที่คุมอาหารคุมน้ำตาลให้ดีๆทำให้เกณฑ์การรักษาดีเป๊ะๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะชะลอหรือว่าลดได้ ลดปัจจัยเสี่ยงได้อย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะครับก็ได้แก่การคุมอาหารการคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์นะฮะน้ำตาลสะสมนะครับก็ให้อยู่ในเกณฑ์นะครับตามที่อาจารย์อ้ายและอาจารย์มณีได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็อาหารเนาะเราก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนาะตามที่ ในแง่ของสมาคมโรคเบาหวานได้ให้ความรู้ไปอย่างถูกต้องเป๊ะๆเลยนะครับก็ทานที่ครบ5หมู่เนาะแล้วก็เลือกทานตามสัดส่วนเพื่อทำให้เรื่องน้ำตาลคุมได้ดีแล้วก็ปริมาณน้ำตาลสะสมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพื่อที่จะลดภาวะแทรกซ้อนนะครับแล้วก็อันนึงที่จะช่วยได้แน่ๆเลยก็คือการออกกำลังกายนะครับจากข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานปุ๊บนะครับในการป้องกัน ในแง่ของภาวะแทรกซ้อนนะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดหัวใจหรือแม้กระทั่งมะเร็งเองก็ตามครับก็มีอันนี้เลยที่เขาแนะนำไว้นะออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เนี่ยมีการคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ลดภาวะการอักเสบของร่างกายได้นะครับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับก็อาจจะเดินต่อเนื่องนะครับวิ่งจ็อกกิ้งนะครับปั่นจักรยานเต้นแอโรบิกอย่างเงี้ยครับเราก็อย่างน้อยเนี่ย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก 20-30 นาทีต่อเนื่องนะครับถ้าใครไม่เคยออกเลยไม่ต้องตกใจครับเราก็เอาทีละนิดก่อนเนาะค่อยๆ step up เอาทีละหน่อยเนาะก็พอจะทำให้ร่างกายเราคุ้นชินแล้วหลังจากนั้นพอร่างกายเราคุ้นชินแล้วก็ค่อย step ตาม goal ที่เราตั้งเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเนาะที่พอจะช่วยลดได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเนาะตามที่ข้อมูลที่บอกไปแล้วเนาะถ้าบังเอิญตอนนี้ใครมีภาวะอ้วนลงพุงเนาะก็พยายามรีบนะครับดูแลแล้วก็ลดซะนะเพราะว่าการที่มีภาวะอ้วนเนี่ยถ้า add on ไปกับตัวภาวะของเบาหวานแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมันมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับในแง่ของการที่จะทำให้เกิดพวกภาวะเรื่องของโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นข้อมูลนะครับที่ เกี่ยวข้องกันเนาะระหว่างในแง่ของมะเร็งแล้วก็เบาหวานนะครับก็จากอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการดื่มงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่เนาะอันนี้มันก็จะทำให้สามารถที่จะลดได้อย่างที่เราเรียนให้ทราบแล้วล่ะตัวแอลกอฮอล์มันก็เป็นปัจจัย kick off ทำให้เบาหวานคุมไม่ดีด้วยแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าจากข้อมูลทั่วโลกเนาะตัวมะเร็งที่มันลิงก์กับตัวเบาหวานอันดับหนึ่งเลยประมาณ 1.9 เท่าหรือ 2 เท่านั่นก็คือเรื่องมะเร็งตับเนาะดังนั้นสิ่งสำคัญเราต้องลดปัจจัยเสี่ยงเนาะแอลกอฮอล์นะฮะเวลาพูดถึงแอลกอฮอล์นะต้องบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับไม่ใช่ว่าเราอาจจะเหล้าอย่างเดียวเนาะเบียร์ได้ไหมอะไรประมาณนี้ไม่ได้เลยนะฮะทุกชนิดที่เป็นแอลกอฮอล์นะฮะอันนี้เราต้องแนะนำว่าต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะว่าทำให้คุมน้ำตาลได้ดีขึ้นแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะครับก็ในแง่ของเรื่องความรู้กับมะเร็งนะครับที่ลิงก์กับภาวะเบาหวานเนี่ยก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับก็เราก็แชร์ได้นะครับ
ค่ะอาจารย์ มีคำถามจากทางบ้านค่ะอาจารย์ทางบ้านถามเข้ามาว่าถ้า คุณพ่อมีคุณพ่อหรือว่าคุณแม่นะคะเป็นมะเร็งแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยอะค่ะตัวคนที่เป็นบุตรเนี่ยค่ะจะมีโอกาสเป็นมากน้อยแค่ไหนคะในเรื่องของการเป็นมะเร็งนะคะแล้วบุตรเป็นเบาหวานอยู่ด้วยค่ะ
ครับจริงๆก็คือก็ขึ้นอยู่กับเป็นคำถามต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วเราก็เจอกันบ่อยมากๆเลยนะครับจริงๆก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าในลักษณะประวัติครอบครัวที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์เนี่ยมีประวัติถ่ายทอดมะเร็งชัดเจนหรือเปล่านะครับเช่นถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งวินิจฉัยตอนอายุน้อยๆนะครับเช่นโดยเฉพาะถ้าน้อยกว่าประมาณ45ปีถึง50ปีเนี่ย อันนี้อาจจะต้องสงสัยแล้วเอ๊ะจะมีประวัติถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้ไหมนะครับหรือมีอย่างน้อย2คนในครอบครัวติดกันเป็นเลยเนาะโดยเฉพาะสายตรงนะคำว่าสายตรงก็คือคุณพ่อคุณแม่เราเป็นเนาะหรือ ในแง่ของเรื่องพี่น้องเราเป็นนะหรือลูกเราเป็นอันนี้ก็คือเป็นสายตรงก็คือเหนือเรา1ระดับนะครับใต้ต่อเรา1 generation อันนี้ก็เป็นประวัติสายตรงก็เรียกว่าเป็น first degree ถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยปุ๊บแล้วยิ่งเป็นอายุน้อยๆโดยเฉพาะน้อยกว่า50ปีเนาะอันนี้อาจจะต้องสงสัยละมันเกี่ยวข้องกับทางกรรมพันธุ์หรือเปล่าที่จะถ่ายทอดเป็นมะเร็งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีประวัติอย่างน้อยตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็แนะนำนะครับไปคุยกับคุณหมอแผนกมะเร็งเนาะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีการตรวจเรื่องยีนละนะแต่ว่าก็ต้องมีการซักประวัติก่อนว่ามีความสัมพันธ์หรือมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้ถ้าเผื่อเรามีทั้งประวัติที่สัมพันธ์โดยตรงกับครอบครัวแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยอันนี้อาจจะ แนะนำว่าอาจจะต้องมีการตรวจคัดกรองนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเราคงจะต้องตรวจคัดกรอง ในข้อมูล ที่แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
อืม ค่ะสำหรับคำถามที่สองค่ะอาจารย์ถามเข้ามาว่าพอดีว่าเป็นมะเร็งอะค่ะแล้วรักษาโรคมะเร็งอยู่แล้วเจอว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงเงี้ยค่ะมันเกี่ยวกันยังไงอะคะแต่ว่าตอนก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ
ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เป็นมะเร็งนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องเบาหวานโดยตรงก็มักจะเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนนะถ้าเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนนี้อาจจะเกี่ยวกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีอาการแสดงบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นมะเร็งตับอ่อนโดยเฉพาะตับอ่อนบริเวณส่วนหางของตับอ่อนเนี่ย ประมาณส่วนหนึ่งของคนไข้ที่มาหาหมอก็คือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานก่อนวัยนะโดยที่ประวัติครอบครัวก็ไม่มีใครเป็นเบาหวานเลยเราเป็นคนแรกที่เป็นเบาหวานอันนี้อาจจะต้องคอยติดตามดูนิดนึงอันนี้เป็นข้อมูลที่เจอแต่ไม่ได้เป็นกันทุกคนนะครับอันนั้นก็คือถามว่าเกี่ยวไหมอาจจะเกี่ยวในตำแหน่งที่เป็นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตำแหน่งอื่นๆเช่นมะเร็งปอดนะหรือมะเร็งของลำไส้ใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลิงก์โดยตรงว่าเป็นมะเร็งแล้วทำให้เกิดเบาหวานนะยกเว้นว่าเรามีภาวะปัจจัยเสี่ยงอื่นร่วมด้วยเช่นมีภาวะน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วนอันนี้ก็อาจจะมีภาวะความเสี่ยงของการเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็กลายเป็นเบาหวานได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าลิงก์กันจริงๆก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งของที่เป็นของมะเร็งเนาะถ้าเป็นตับอ่อนอันนี้อาจจะลิงก์กันได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นๆอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันโดยตรงครับอาจจะบังเอิญเจอในช่วงระหว่างตอนนั้นพอดีนะครับ แต่การรักษาก็คือรักษาได้ตามปกตินะครับไม่ต้องกังวล
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะอาจารย์มีถามเข้ามาจากทางบ้านบอกว่าเป็นอ้วนค่ะอ้วนลงพุงค่ะแล้วก็เป็นเบาหวานอันนี้มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นมะเร็งอะคะบอกว่ามีญาติแต่ว่าไม่ใช่ญาติสายตรงอะค่ะเป็นญาติทางห่างเป็นมะเร็งอยู่ค่ะ
ครับจริงๆถ้าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ยประวัติความเสี่ยงผมว่าก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปนะครับยังไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะแต่ว่าก็คือถ้าเรารู้ว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงในแง่ของอันนึงละแต่ถึงแม้ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงจริงๆมาว่าเบาหวานหรืออ้วนกับมะเร็งเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ว่าเป็น minor แล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าเราดูแลตรงนี้ได้จัดการมันได้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งอันแหละที่มันจะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงได้นะดังนั้นเนี่ยการคัดกรองต่างๆเท่าที่ฟังดูนะครับอาจจะใช้หลักการเหมือนกับคนปกติทั่วไปนะครับในแง่ของการสกรีนเนาะก็คือการคัดกรองเรื่องโรคมะเร็งเช่นอายุ 45-50 ปีนะครับก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็แนะนำว่าตรวจแมมโมแกรมนะครับถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอีกงานหนึ่งที่จะไปตรวจคัดกรองได้ก็คือในแง่ของการสกรีนเรื่องมะเร็งของหลักของที่ลำไส้ใหญ่นะครับเพราะว่าไอ้สองอย่างเนี่ยมันก็จะลิงก์กับภาวะอ้วนนะฮะ
อืม ค่ะก็วันนี้ได้รับความรู้ต่างๆมากมายเลยเกี่ยวกับเบาหวานกับมะเร็งคือหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกันได้ยังไงนะคะก็วันนี้อาจารย์ได้ให้ความกระจ่างแล้วนะคะว่ามันเกี่ยวกันสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพันเอก ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ไนยรัฐประสงค์สุขมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเสวนาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ